สวัสดี เอฟ ซี รอบดึกค่ะพี่น้องโอ้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อฮะเอาพอดีป้าก็มาดูคลิปนะคะ อีคิงของหน้าผีมาหน่อยนึงนะคะพี่น้องเพราะว่าก็เออฟังมันยังไม่จบหรอกค่ะพี่น้องป้าก็ฟังดูว่ามันจะพูดมันจะเห่าอะไร มันจะออกมานั่งแถอะไรนะคะ อีดอกอีควายนะคะโคตรพ่อโคตรแม่มึงโคตรพ่อโคตรแม่มึงตายอีสัตว์เดรัจฉานนะคะ อีลูกหมาช้างเย็ดนะคะ อีควายเออนะลูกอีหมาขี้เลือนโคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะไม่สั่งไม่สอน ตัวมึงก็สั่งสอนนะสอนไม่ได้หรอกอีสัตว์นะคะ อีควายอีสัตว์นะคะ มึงบอกว่าเนี่ยนะคะ ว่ากูออกมานั่งร้องห่มร้องไห้ ออกมาขอทาน มาขออะไรนะคะ ขอแพมเพิร์สค่ะแพมเพิร์สอีสัตว์หมา อีควายอีอีปึกนะคะอีกะหรี่ชั้นต่ำนะคะ เออ มึงหาที่ยืนไม่ได้ยังไงอีสัตว์นะคะ มึงเอาตัวเนี้ยมาอ้างว่ามึงอะว่ามาช่วยเหลือกู อีควายอีสัตว์อีสารเลวอีชิงหมามาเกิดโคตรพ่อโคตรแม่มึงตายนะคะ แม่มึงตาย พ่อมึงตาย ตายหรือยังยังไม่ตายรีบตายซะอีสัตว์ตัวมึงละรีบตายซะนะกูจะบอกมึงให้ การที่มึงออกมานั่งพูดเห่าแบบนี้นะคะ มึงการที่มึงเห่าเมื่อก่อนนี้ไม่เหมือนเหมือนแบบนี้ด้วย มึงจะแถมึงจะเปลี่ยนตลอด กูเคยออกมาขอทานกับมึงเหรอ เมื่อก่อนมึงบอกว่า มึงโกหกมึงตอแหลว่า มึงเนี่ยส่งแพมเพิร์สไปให้กูที่อุดรให้เอ่อเอ่อนะคะ ให้เอ็นคุณตาที่เขาป่วยอยู่ อีควาย นั่นมึงยังตอแหลเลย นั่นเห็นไหมมึงพูดไม่ตรงอีสัตว์อีเดรัจฉาน อีคิงคอง อีหน้าผี อีหน้าทุเรศนะมึงดูปากดูลิ้นมึงสิ มึงน่ะอีอีอีป่วยนะคะอ่ะอีโรคประสาท อีโรคจิตนะคะบ่ยอมรับสภาพเจ้าของปากหมา ปากสะทุนต่ำอีกะลีแบบนี้น่ะเด้อนะคะมึงบอกว่ากูมาร้องห่มร้องไห้มาขอนะคะกูไม่เคยมาขอทานคนอย่างมึง ไหนเมื่อก่อนมึงออกมานั่งคอนเทนต์บอกว่ามึงช่วยเหลือกูมาห้าพันแล้วบางครั้งมาบอกว่าตอนนี้เมื่อก่อนว่าพันหนึ่งแล้วตอนนี้มาบอกว่าสามพันมึงเอาเท่าไหร่กันแน่ กูก็เลยตัดปัญหาว่าถ้ามึงอ่ะช่วยเหลือกูจริงมึงเอาสลิปมาเลย อีสัตว์เดรัจฉาน มึงไปอวดอ้างว่าแพมเพิร์สเนี่ย ที่เขาส่งไปเมืองที่ไปอุดรน่ะเพราะอะไร อีสัตว์หมา กูบอกว่าเลขาเนี่ย น้องโมเขาเป็นคนส่งไปจากเดนมาร์ก อีชาติหมาอีชาติชั่ว มึงยังโกหกตอแหลอีสันดานหมาปัญญาควายนะเดี๋ยวอีหมาไม่เย็ด ขนาดหมายังไม่มองมึงอินดูเบ้าหน้ามึงสินั่นน่ะอีทุเรศอีอัปปีซีกบาลนะอีสัตว์เดรัจฉานโคตรพ่อโคตรแม่มึงตระกูลมึงน่ะถึงเป็นสัตว์เดรัจฉานแบบนั้น มึงเข้าใจไหมนั่นแหละกูถึงบอกไงว่า การที่มึงออกมานั่งเห่าเนี่ยนะปากหมาปากสะทุนเนี่ยมึงไม่เคยพูดความตรงนะกูเลยปัญหาว่าเออถ้ามึงมีมาสิเอาหลักฐานมากูจะโอนคืนให้มึงนะกูไม่ได้หมายถึงว่าโอ้โหอีสัตว์หมาเนี่ยมึงโกหกกูทำบุญให้มึงจะแท้เมื่อไหร่มึงทำบุญกับกู แต่การที่มึงอ้างบอกว่ามึงส่งนะแพมเพิร์สไปอุดรเนี่ยนะเออกล่องใหญ่ๆนั่นน่ะเลขากูเป็นคนส่ง เงินมึงกูไม่เห็นกูกะไว้มึงว่ามึงเคยช่วยเหลือกูในยี่สิบยูโร นี่กูเคยคิดนะว่าครั้งใดครั้งหนึ่งแต่การที่ว่ามึงทำบุญกับกูน่ะมึงอย่าพูดเอาเวอร์เดี๋ยวห้าพันเดี๋ยวหมื่นเดี๋ยวห้าหมื่นอีสัตว์อีเดชานเพราะตัวมึงเนี่ยชอบทำคอนเทนต์โกหกจกตาหลอกลวง เอฟ ซี อีดอกเออกูน่ะเลยไปสรรเสริญมึงอีสัตว์อีแก่หนังเหนียวอ่ะหีกะยานนุ่มกะยานปากกะหมาปากสะทุนโอ้ขนาดพูดแค่นี้ปากกินเหม็นปากมึงเนี่ยยังมาถึงกูเลยนะโคตรพ่อโคตรแม่ไม่สั่งไม่สอนพ่อมึงตายแม่มึงตายอีสัตว์นะตระกูลบ้านมึงน่ะสัตว์เดรัจฉานมึงด่ากูยังไงมึงก็เข้าตัวมึงนะมึงยอมรับเองเหรอกูด่าใครกูด่ามึงเหรอนะกูด่าอีคิงคองหน้าผีสัตว์เยอรมันออกมาจากสวนสัตว์นะมึงฟ้องกูได้มึงฟ้องไปสิ แต่การที่มึงเนี่ยนะคะอีสัตว์ออกมานั่งเห่าเนี่ยอู้อย่างนั้นอย่างนี้ไหนเมื่อก่อนมึงบอกว่ามึงไม่มีหมายศาลไม่มีอะไรเนี่ยหมายจับนะมึงออกมาพูดเลยเนี่ยเนี่ยไอ้แค่มันส่งมาให้กูมึงเห็นไหมอีส้มมึงอยากดูไหมมึงเห่าเองไหมมึงไปย้อนดูก่อนหลักฐานนะมีอีสัตว์เวลามึงเห่าน่ะมึงจะเปลี่ยนมึงจะแปลงมึงจะแถ อะมึงไม่เคยแล้วพูดตรงหรอกอีสัตว์หมาความจำกูดีนะกูไหนบอกว่าที่เมื่อก่อนมึงไม่ได้กัดกันกับกูเนี่ยอะกูก็ชมมึงอีควายถ้าพูดถูกกูก็ถูกถ้าผิดกูก็ต้องแย้งว่าผิด นะการที่ออกมาโต้แย้งบอกโอ้โหกูช่วยเหลือมึงออกมาร้องห่มร้องไห้หาโคตรพ่อโคตรแม่งเลยกูว่าไปร้องไห้อ่ะพ่อมึงตายไงแม่มึงตายไงอีสัตว์กูเลยต้องร้องไห้ มึงร้องไห้นะอ่าผัวมึงเนี่ยมึงผัวมึงตายเนี่ยมึงไม่ร้องไห้หรอกอีควายเพราะมึงดีใจมึงอยากได้สมบัติเขา อ่าถ้าโคตรพ่อโคตรแม่มึงญาติพี่น้องมึงตายเนี่ยมึงไม่ร้องไห้หรอกเออเพราะมึงอ่ะมึงไม่มีความผูกพันรักเขาอีสัตว์เพราะมึงมันกะหรี่ขายหีเล่ร่อนตั้งแต่เก้าขวบ นะอีสัตว์เดรัจฉานอ่ะอีชิงหมามาเกิดนะบางวันเนี่ยไปหาเย็ดกับหมาอยู่ข้างบ้านเล่ร่อนพเนจรหนังสือเรื่องหาไม่เรียนนะชีวิตยากจนอยู่อยู่เมืองไทยอ่ะมึงเคยเล่าให้ประวัติให้พวกเขาเขาฟังหมดอีควายนะมึงก็นั่งออกมานั่งเห่าพอเสร็จแล้วออกมานั่งเห่าว่าจะอุ้ยกูอวดรวยอีสัตว์เดรัจฉานนะอีตัวเสี้ยมตัวมึงอ่ะกูไม่เคยได้ไปบอกว่ามึงเนี่ยนะจะนำอะไรนะเอกสารเนี่ยไปสถานทูตมึงเคยเห่ามึงบอกว่าเนี่ยนะกูจะนำเอกสารเนี่ยไปที่สถานทูตไปถึงเบลเยียมเอาส่งไปเลยให้โคตรให้พ่อให้ผัวมึงดู <coughs> ให้ผัวมึงดูว่าจะเป็นยังไงอะมึงท้าทายมึงเป็นคนเห่าดิอีสัตว์แล้วอย่างนี้มึงแก้ต่างว่ามึงไม่ได้พูดอีสันดานหมาปัญญาควายอีโง่อีดอกทองอีกะรีชั้นต่ำโคตรพ่อโคตรแม่งไม่สั่งไม่สอนนะกูบอกมึงให้คนอย่างมึงพูดเนี่ยกูไม่มีคำคำเชื่อมึงหรอกนะเวลามึงโมโหมึงออกมานั่งเห่ามึงด่ากูอ่ะหลักฐานมันมีอ่ะอีสัตว์หมาพอแล้วมึงด่ามึงก็ลบทิ้งนะมึงบอกมึงมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้แค่มันส่งมาให้กูเนี่ยมึงอยากดูไหมแล้วหัวเราะ <laughs> อุ้ย อีปอบเออมาดีดกะโหลกโอ้อีหนาผู้ให้ไงอีอัปปีซี่กบาลนะคะเอออีหน้าอัปรักษ์นะคะเกิดมาชาติเดียวก็อัปปีนะคะอัปรักษ์เหลือเกินนะคะมึงทำยังไงเนี่ยมึงถึงได้เป็นคนแบบนี้ไงฮะก็ถึงเพราะว่าใจใจใจดำปากหมาปากสะทุนคนใจบาปนะมือถือสากปากถือศีล มึงบอกมึงไปทำบุญกับคนนั้นคนนี้แต่มึงไม่เคยทำหรอกอีสัตว์นะหลักฐานมึงไม่เคยมีมึงเอาหลักฐานมาสิว่ามึงทำบุญกับกูกูไม่เคยเรียกร้องมึงมึงเอามาเกาะกระแสกูโอ้ยเนี่ยนะกูอยากทำบุญให้แล้วมึงนี่มึงเอาหลักฐานมาสลิปมาแล้วกูจะโอนคืนให้ถ้ามึงบอกว่ามึงเป็นคนทำบุญของกูอีสัตว์ นะกูตีให้มึงเลยสิบยี่สิบยูโรนะแต่ไม่ใช่มึงเอามาอวดอ้างว่ามึงส่งแพมเพิร์นไปนั่นน่ะนั่นคือของน้องโมเขาเอออีควายเงินเขาล้วนๆเพราะเขาทำงานบริษัทอ่าเขาเป็น คิว ซี เขาส่งค่าส่งเท่าไหร่มึงรู้ไหมนั่นน่ะอ่าส่งมาให้กูเป็นเยี่ยมอีกส่งให้ญาติสีพี่น้องอีกไม่ว่าจะอยู่จะยามึงดูน้ำใจเขาอีสัตว์มึงยังเอาคอนเทนต์ของเขาเนี่ยนะคะเอาไปอวดอ้างว่าตัวเองทำบุญอีสัตว์อีเดรัจฉานนะอีช้างเย็ดนะคะอีสถุนต่ำอีกะรีชั้นต่ำปากก็เน่านะอีหน้าส้นตีนนะแกหนังเหนียวคอเหี่ยว อันหีก็เหี่ยวหมาตัวไหนจะไม่นับถือมึงกูก็ไม่ให้เกียรติมึงหรอกอีดอกกูคิดว่ามึงโอ้โหมึงโกหกนะอายุตัวเองอีสัตว์พอมาเสร็จแล้วโอ้โหอีห่าแกหนังเหนียวจะเข้าโลงอยู่แล้วยังปากหมาออกมานั่งด่าคนนู้นคนนี้อยากให้เขานับถือให้เขายกมือไหว้ อีอีเหี้ยอีสันดานหมาปัญญาควายพูดอะไรมันตรงหน่อยนะเอาจริงๆหน่อยมึงเป็นคนเอามากดดันนี่นะคะมึงอย่ามึงไม่กลัวอะไรนี่เห็นไหมไอ้แค่เนี่ยมันส่งมาให้กูแล้วมึงอยากดูไหมอีส้วม มึงเป็นคนเห่าเองกูเลยบอกว่านี่ไง มึงบอกว่ามึงกลัวมึงจะไม่ออกมาตอนนั้นมึงยังไม่ได้กัดกับกูนะพอตอนนี้มึงกัดกับกูอีกคลิปต่อมาเนี่ยมึงด่ากูล้วนๆอีส้มทอล์กโชว์อีส้มนะฮะมึงจำมาไว้หลักฐานกูมีหมดนะอีสันดานหมาปัญญาควายเวลาด่าออกไปแล้วบางทีมึงลบคลิปไปแต่หลักฐานกูมีเยอะนะกูบอกให้เอออีน่าสมเพชเวทนานะอีหมาจนตอกเออนะฮะไม่ใช่ออกมานั่งเห่าโอ้โหพูดเอาดีใส่ตัวเองอีชาติหมาเนี่ยนะคะมึงอะตัวมึงออกมานั่งเห่านั่งด่าทุกวันเนี้ยมึงก็ไอดอลกูนะมึงบอกกูเป็นไอดอลมึงมึงก็เลียนแบบกูแต่มึงออกมานั่งด่าอย่างเงี้ยผัวมึงอะรับรู้ไหมอะอุ้ยผัวกูรู้หมดอีควายนะพอสุดท้ายเห็นไหมตะกี้ออกมานั่งดูฟังมึงนิดเดียวอะพอมีเรื่องอะไรนะผัวกูไม่รับรู้เห็นไหมมึงตอแหลไหมล่ะ เมื่อมึงบอกผัวมึงรู้เรื่องหมดมึงเอาคอนเทนต์กูเนี่ยแหละไปพูด อีสัตว์เดรัจฉาน นะอีหมาขี้เลื้อนอีหมาจนตอกอีกะหรี่ขายหีขายไม่ออกหน้าผีหน้าทุเรศอย่างมึงอัปลักษณ์หมาตัวนี้เขาจะเอามึงโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะอะตายยังพ่อแม่มึงตายยังไปทำบุญหรือยังอีสัตว์โคตรพ่อโคตรแม่ไม่สั่งไม่สอนอ่ะมึงมาด่าโคตรพ่อโคตรแม่กูนะอืมกูด่ามึงอีสัตว์เนี่ยนะฮะมึงดิ้นฮะอีควายอีดอกทองนะอ่ะกลับไปหามึงนะมึงจะตอแหลลิ้นมีกระดูกอ่ะก็เพราะปากตายเพราะปากได้ไงเพราะกลัวเขาจะเอาเรื่องจริงกลัวดิ้นกลัวหมาอีสัตว์นะฮะบินไปสิเมืองไทยอ่ะมึงไม่ต้องมานั่งด่าพยายามไม่ต้องมานั่งด่ากูมึงก็เกาะกระแสกูอีสัตว์กูไม่ได้ไปดูมึงเลยอะอีควายกูด่ามึงเหรอกูเอ่ยชื่อมึงเหรออะมึงดิ้นหนักโอ้โหอีหน้าอัปรักษ์อืมโอ้โหอีควายกูไม่ได้อยากให้ฆ่ามึงเลยกูเห็นหน้ามึงในหน้าคิงคองขึ้นมาปั๊บเนี่ยกูทุเรศกูเห็นแล้วกูตกใจส่องกระจกมั่งนะ อย่าไปทำพิเรนอย่าไปทำอะไรอ่ะอ่ากับคนอื่นเขาว่าอวดอ้างบารมีก็นี่ไงไอ้แค่มันเกลียดมึงก็เพราะอย่างงี้ไงมึงไปไปไปค้างเงินเขาไปเอฟเขาเงินไม่ได้จ่ายเขามึงเป็นหนี้เขาหนี้มาลัยเขานะมึงไปเอฟเอฟเอฟอยากเอาหน้าเพื่อจะสร้างตัวตนมึงก็ยังไม่จ่ายเขาอีดอก คนอย่างกูเนี่ยนะคะกูมากราบไหว้ขอมึงมึงตอนนั้นมึงกลับมาดิมึงยังไม่ได้มี YouTube นะมึงมาเกาะกระแสกูเออกูจะไม่ร้องไห้ในสัตว์หมาโคตรพ่อโคตรแม่กูตายเออญาติสีพี่น้องกูตายอีสัตว์อะโคตรพ่อโคตรแม่มึงตายหรือยังมึงก็ลองดูสิว่ามึงจะร้องไห้ไหมจิตใจมึงมันไม่ร้องไห้หรอกเพราะมึงไม่ได้ผูกพันไม่ได้รักมึงถึงออกมานั่งด่าโคตรพ่อโคตรแม่คนอื่นเขา นะอีสันดานหมาปัญญาควายก็โคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่มีไงพ่อแม่มึงตายตั้งแต่สงครามแล้วนั่นเออเขาเลยมึงก็เลยต้องนะอพยพนะเขามึงเลยหอบหิ้วมาเนี่ยเขามาเป็นขี้ข้าเป็นกะหรี่ขายหีอยู่ในซ่องเนี่ยอ่ะอยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่มีอันจะแดกอีสัตว์มึงถึงอัปลักษณ์ขนาดนั้นน่ะอ่ะอ่ะมีเงินหรือเปล่าอ่ะมีอันจะแดกหรือเปล่าถ้าไม่มานั่งทำ YouTube นั่งด่าคนนั้นคนนี้มานั่งด่ากูเนี่ยมึงจะได้ไม่ยอดวิวอ่ะอ่ะอีควายเกาะกระแสผู้สูญเสียหาแดกกับเขายังเนรคุณนะอีชาติหมาจำเอาไว้คนอย่างมึงนะพูดไม่ตรงหรอกมึงมาโมโหทำไมไม่ใช่ตัวมึง อะมึงมากูร้องห่มร้องไห้มึงร้องไห้หาคนพ่อคนแม่เลยมันหนักกระบาลมึงเหรอ ก็มึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องอ่ะกูซาบซึ้งเพราะอะไรเพราะกู เป็นคนลูกกตัญญูกูช่วยเหลือเขาไม่ได้ นะเพราะกูติดต่อพี่สาวกูไม่ได้มึงฟังไม่รู้เรื่องเลยอีควายมึงเอายังไม่บิดเบือนกูไม่ได้ร้องไห้เสียใจกับเรื่องมึงว่ามึงเนี่ยนะอุ้ยกูกลัวจดหมายดูมาบิดเบือนไหมต้องเอาเอกสารนะหมายจับไปที่สถานทูตอีดอกอีควายอีสัตว์เดรัจฉานโคตรพ่อโคตรแม่งไม่สั่งไม่สอนโคตรพ่อโคตรแม่มึงเนี่ยนะฮะเอออีชิงหมามาเกิดมึงยังไปแปลสารเลยมึงดูปากมึงสิกูไม่ได้พูดเลยมึงไปพูดดูสิมึงเอาไปนั่งรีรันสิ เออกูด่าไอ้แค่มันกูหมายถึงว่ามึงอ่ะนะคะ เริ่มแรกมึงแนะนำว่าเออมันเข้ามาต่างประเทศไม่ได้กูก็บอกเออมึงก็พูดดีนะเออมึงรู้กฎหมายนับถืออันตอนนั้นที่กูชมมึงก็เพราะอะไรตอนนั้นมึงยังไม่กัดกูอีสัตว์นะเพราะหลังมานี่เพราะมึงกลัวไอ้แค่นะเพราะไอ้แค่ออกมานั่งด่ามึงมึงยังจะไปลุมฟ้องเขาอ่าไปลุมฟ้องเขาสองคนน่ะเออนะคะกับอีสังฝันนั่นน่ะนะอีควายพวกมึงอ่ะมึงยังทำให้พี่พี่น้องมึงน่ะเพื่อนรักหักเหลี่ยมเนี่ยยังต้องแตกแยกกันเพราะปากมึง นะมึงไปอยู่กลุ่มไหนมึงก็แตกขงั้นเพราะมึงอยากได้แต่ยอดวิวอีสัตว์เป็นไงอู้ยอดวิวแสนกว่าโอ้ยไม่มีคนดูอีสัตว์หลักร้อย นะอีชาติหมากูได้เจ็บเป็นหมื่นหนึ่งชั่วโมงแล้วมึงเห็นไหมหกหมื่นแล้ว มึงอายไหมล่ะแต่กูไม่มีรายได้นะอีชาติหมากูยังไม่สะเทือนพวกมึงโอ๊ยกูติดเหลืองกูติดแดงโถไม่ได้ไม่ได้ นี่ไงก็ไอพวกยาจกอีขอทานหวังแต่ผลประโยชน์แล้วออกมานั่งปั่นกระแสใส่ร้ายคนอื่นเขานี่กูถึงรับไม่ได้ไง ฮะอีสัตว์กูถึงไม่เคยอยากให้ฆ่ามึงนะถ้ามึงไม่ได้สนใจกูมึงหันมาหาเหี้ยมาด่ากูทำไมกูด่ามึงเหรอกูเอ่ยชื่อมึงเหรอกูด่าอีคิงคองหน้าผีอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่มึงอีคิงคองหน้าผีหน้ามึงเองเหรอมึงรู้ตัวเหรอมึงส่องกระจกอ่ะเออนะคะเปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่นะกูบอกว่ามึงจะเอามาโพสต์กูรอมึงอยู่ชื่อจริงนามสกุลจริงเอามาบัตรประชาชนเอามาโพสต์กูรอดู นะมึงแน่นึงเอามาโพสต์เลยอีสัตว์นะฮะ มึงอย่าเห่าตะปากอีสัตว์เดรัจฉานอีแก่หนังเหนียว เอามาเลยที่อยู่เบิร์นมึงด้วยถ้ามึงแน่น่ะนะมึงอยู่เยอรมันนะมึงเอามาเลยโพสต์เลยให้อีอวตารมึงอีแก่หนังเหนียวน่ะอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่มึงเอามาห้อยกูจะแคปเอานะมึงคิดดูดินะคนที่เขาจองกฐินมึงมีเยอะมึงรู้ไหมว่าความผิดอ่ะเขาจะฟ้องมึงก็ฟ้องได้เพราะไอ้แค่ให้ เพราะไอ้แค่มันมีชื่อที่อยู่มึงมันไหนมันกัดกันกับมึงเนี่ยนะคะมันส่งให้กูทันทีหรือให้คนอื่นส่ง เออสักวันนี่มี เอฟ ซี คนที่เขาเขาหูตาสว่างเนี่ยเขาจะต้องส่งมาให้กูคอยดูนะไอสัตว์อ่ะคลิปทุกคำที่มึงด่ากูเนี่ยกูเก็บเอาไว้มึงเอ่ยชื่อกูนะกูไม่ได้เอ่ยชื่อมึงนะกูไม่ได้ด่ามึงกูเล่านิทาน กูเล่านิทานจ้าอีชาติหมาอืมแหมคนรวยอ่ะนั่งผัวด่าอยู่นั่งแหดแดดแดดด่าปากหมาหมาต่ำๆอย่างนั้นนะผัวรู้เรื่องไหมล่ะมึงอย่ามาเปรียบเทียบกับผัวกูผัวกูคนละชั้นกับผัวมึงอีสัตว์นะคะมึงยังไม่มีอันจะแดกยังเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กูอยู่คฤหาสน์มันแตกต่างกันจ้านะอีควายอ่ะไปชักน้ำจากกระโหลกชะโงกดูเงาตัวเองก่อนกูขอฝากมึงไว้ในอีสัตว์กูดูมึงไม่จบหรอกกูดูแค่นี้พอแล้วยังไงมึงก็บิดเบือนไม่ใช่กูบิดเบือนบอกว่ากูมานั่งร้องไห้กลัวหมายโอ้ยว่ากูเนี่ยนะคะว่าอีคิงคองเนี่ยจะเอานำเอกสารเนี่ยไปสถานทูตกูไม่ได้เห่าเลยอีสัตว์ นะกูเห่าเนี่ยกูด่าไอ้แคะมันนะ ว่ามันเนี่ยมันส่งเอกสารมาเบียนเยี่ยมเนี่ยกูรอป่านนี้เป็นปีแล้วกูยังไม่เห็นมามึงฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมอีสัตว์ก็ใช่สิก็มึงสัตว์ไงสัตว์เดรัจฉานไงมันเลยฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องกูเข้าใจอ่ะแดกยาแล้วก็รักษาแล้วก็พักผ่อนซะอีสัตว์นะแกจะตายหาแล้วกูไม่อยากเป็นบาปเออนะคะอีควายอ่ะกูฝากกันไปรอบดึกนะคะกูจำเอาไว้ไม่ใช่มานั่งกัดกูโอ้โหอย่างนี้นี่เพื่อนจะยอดวิวเห็นไหมมานั่งกัดกูปั๊บยอดวิวห้าพันมึงไปด่าคนอื่นพันกว่าอีควายมึงก็อยากเกาะแสงกูอ่ะหิวแสงอีสัตว์หมานะอีหน้าอัปปีโคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่สั่งไม่สอนนะคะเออนั่นแหละอ่ะจำเอาไว้เลยนะไม่ต้องมาเห่าอีกล่ะอ่ะกูไม่ชอบนะมานั่งเห่าให้มึงนะกูเล่านิทานให้คนฟังนะมึงอย่าไปยอมรับตัวเองสิอีสัตว์นี่มึงดิ้นไง มึงก็ยังมาบิดเบือนหลายๆอย่างเอาคอนเทนต์คนนั้นคนนี้เห็นมึงมึงบอกว่านี่มึงส่งเมื่อก่อนบอกมึงให้ใครไปบอกว่าอู้นี่กูช่วยเหลือห้าหมื่นอ่ะว่าพ่อมึงอะตายนะพี่ชายมึงตายอยู่นู่นอยู่นี่ห้าหมื่นอ่ะเดี๋ยวห้าพันอ่ะเดี๋ยวตอนนี้มาเหลือสามพันเดี๋ยวเหลือพันหนึ่งอีสัตว์มึงเอาเท่าไหร่กันแน่ นี่ไงตัวเองโกหกทำคอนเทนต์โกหกไม่เนียนเสร็จแล้วเนี่ยนะคะชิดจะชุบมือเปิบเอาคอนเทนต์คนอื่นเอามาพูดเอาดีใส่ตัวเองอีสัตว์มึงไม่เคยทำบุญนะใจอัปปีซีกบาลอัปปีนะชาติปังก่อนมึงก็เป็นแบบนี้ไงชาตินี้มามึงก็เลยเป็นผีนะหน้าม้าที่น่ารังเกียจมึงเข้าใจไหมหมอยังไม่รับเย็บเลยอ่ะมึงไปทำมาเนี่ยหน้ามึงไปบากหน้าใหม่หมอก็ไม่รับยังไงก็หน้าผีอยู่ดีกูบอกมึงให้นะนี่แหละอีกชาติหมามึงให้กูบูลลี่นะกูเล่านิทานนะเออแต่ออกมาเอ่ยชื่อกูนะไม่เป็นไรเอ่ยเยอะๆเอ่ยส้มท้อคโชว์อีส้มมึงรู้จักชื่อจริงนามสกุลกูดิเอ่ยเลยคนอย่างมึงไม่กลัวและอย่าลืมเออส่งที่อยู่มึงมาด้วยนะอืมแชร์เลยบัตรประชาชนมึงอ่ะกูอยากจะรู้นะอีชาติหมานะคะเอออย่าอวดว่าเก่งอีปึกอีโง่ไปเป็นเบี้ยเลี้ยงอ่ะเบี้ยล่างให้ไอ้แคะอ่ะให้มันได้เหยียบย่ำอีชาติหมาเมียฝรั่งตกอับนะคะไม่มีอันจะแดกนะคอยพากันนั่งรับจ้างรับจ้างด่ามึงรับจ้างด่ามากี่ครั้งแล้วส่งให้คนนั้นส่งคนนี้พวกมึงต้องกลุ่มมึงเนี่ยนะอีพวกร้อยช่องเนี่ยกูรู้มันหมดนั่นแหละเขาเตือนกูเลยว่าอย่าอย่าเชื่อใจอีนี้อีนี้ขนาดอีลาวตาขาวเนี่ยมันยังเกลียดมึงมันยังบอกเลยอย่าไปเชื่อมันยังคอมเมนต์กับพวกมึงอีพวกหมาตัวเนี้ยนะเพราะมึงก็ไปเสี้ยมเขาทะเลาะกันสุดท้ายพวกมึงยังทะเลาะกันในกลุ่มมึงสุดท้ายเป็นยกมือไหว้เขาแก่หนังเหนียวกลัวเขาไม่เอากลัวไม่มีเพื่อนอีสัตว์ผิดแล้วไม่ยอมรับผิดมึงอ่ะอ่ะจำเอาไว้นะอีดอกทองอีกะลีชั้นต่ำนะฮะอีสถุนอ่ะกูอยู่คฤหาสน์มึงอยู่อพาร์ตเมนต์เช่ามึงไม่มีอันจะแดกรถไม่มีขับจักรยานนั่งจูงเดินเขาอยู่งั้นอ่ะมึงก็ไม่มีปัญญาอีสัตว์หมาเอออย่ามาเปรียบเทียบคนอย่างกูกูไม่ได้รวยล้นฟ้าแต่กูรวยด้วยน้ำใจ นะกูอยู่สุขสบายมึงไม่ต้องกลัวกูหรอกชีวิตกูน่ะผัวกูเขาไม่ได้เดือดร้อนผัวกูก็รู้เขายังถามแล้วถ้าไปเมืองไทยมึงจะใช้เงินเท่าไหร่มึงจะเอาเท่าไหร่มึงเห็นไหมถ้าเขาไม่ได้สนใจกูเขาไม่รู้เขาจะถามกูทำไมกูบอกว่ากูไม่ไปกูไม่ให้เงินแม้แต่บาทเดียวเออผัวกูรู้ไม่ต้องส่งมาหรอกรู้ไม่รู้นะเขาไม่รับผิดชอบนะกูบอกไม่ให้เลยมึงก็ไปเสี้ยมมันก็เหมือนกันแม่มึงเอาความเอาคอนเทนต์กูไปบอกว่าและผัวกูก็เหมือนกันนะผัวไอ้นั่นมึงรู้ได้ยังไงไอสัตว์นี่กูพูดเฉพาะเรื่องกูนะว่าผัวกูถ้าเกิดอะไรขึ้นผัวกูไม่รับผิดชอบมึงไปบอกผัวมึงรู้ทุกอย่างเลยมีเงินโอ้ยอย่างนั้นรับอีดอกการคำพูดมึงน่ะมึงก็ไปเปรียบเทียบคนนั้นอยู่ยุโรปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มึงอย่าเอาสันดานเหี้ยๆต่ำๆของมึงมาเปรียบเทียบคนอื่นเขาอ่ะสันดานของมึงโคตรพ่อโคตรแม่มึงเป็นยังไงเนี่ยนะอีกะหรี่ขอทานนะคะมึงอย่ามานั่งเห่ากูขอร้องนะคะกูไม่อยากยุ่งกับมึงหรอกไม่ได้กลัวมึงนะคะกูไม่ได้ให้ค่ามึงกูเอ่ออีกเอียนเปิดมาปั๊บกูเห็นหน้าคิงคองและหน้าผีโอ้ยกูแทบจะอ้วกแดกข้าวไม่ลงอีดอกนะคะกะหรี่ขายหีเนี่ยมึงร้อยควยพันควยอีสัตว์หมานะคะปากก็อมขี้อมอันนาน้ำควยจนล้นปากแล้วไม่มีเหี้ยอะไรนะคะออกแต่มานั่งเห่าคนอื่นเขาเนี่ยแหละมึงยาจกมึงไม่ได้อยู่อะไรก็นั่งอยู่หมกมุ่นห้องเล็กๆเนี่ยนะแคบๆนั่นแหละนะมึงไม่มีปัญญาได้ไปไหนหรอกอีสัตว์อ่านไม่ได้เขียนไม่ออกอีโง่อีควายอีปึกนะเมื่อมึงไปสิเมืองไทยเนี่ยอ่ะใครเขาจองมึงไว้อ่ะถ้ามึงไม่กลัวโพสด้วยเออกูฝากมึงไว้นี่ผัวกูจะมาแล้วอีชาติหมาชาติชั่วอ่ะเห่าอะไรให้มันถูกต้องหน่อยนะอ่าอย่าเห่าแก่แล้วจะเข้าโรงแล้วจะตายแล้วมึงอ่ะแดกยาตายซะเพี้ยนหนักแล้วมึงอ่ะอ่ะแดกยาให้ตรงวันหน่อยเออกูก็แดกยาของกูเนี่ยเออนะฮะกูสุขภาพกูดีนะกูยังมีปากมีแรงด่าอีสัตว์หมานะฮะกูจะกัดไอ้แค่นะอีชาติหมาที่มันกัดกูอีคนที่เนรคุณกูมึงก็เนรคุณกูอ่ะกูเล่านิทานให้ เอฟ ซี ฟังและนิทานอย่างนี้แหละค่ะเห็นไหมมึงออกมานั่งเล่านิทานนิทานอีสัตว์หมาบิดเบือนอ่ะมามึงมึงดูดิมึงออกไปนั่ง rerun ของมึงดูนะ เอฟ ซี จะดูว่ามึงบอกว่ากูออกมานั่งร้องไห้เมื่อวานเนี่ยกลัวกลัวหมายว่าหาว่ามึงเนี่ยจะนำอันเอกสารเนี่ยนะคะหมายจงหมายจับเนี่ยนะคะเอาไปให้สถานทูตเบลเยียมให้ผัวมันรู้เลยสันดานมันจะเป็นไงอีดอกนี่กูเมื่อกลางวันอะกูดูมึงไม่จบกูเลยฟาดมึงไม่หมดเข้าใจไหมเพราะกูไม่ชอบดูอันนี้กูมาดูช่วงนิดนึงกูรู้ว่ามึงเห่ายังไงมันก็เหมือนเดิมนะอย่าเอามาวนนะหาใหม่ๆมาวนอีสัตว์เอามาพูดอ่ะกูเสียเวลาจะมานั่งดูอีดอกนะคะอีชาติหมาชาติชั่วอีกรีชั้นต่ำดอกทองดอกทองอ่ะขายหินเล่ร่อนนะพวกมึงอ่ะนะอย่ามาอวดอ้างว่ามึงทำบุญกับกูว่ากูเนรคุณมึงไม่เคยทำบุญกับกูหรอกอีดอกนะคะเดี๋ยวบอกว่าห้าหมื่นเดี๋ยวห้าพัน อ่ะเดี๋ยวสามพันเดี๋ยวหนึ่งพันมึงเอายังไงยังแน่นะข้อว่าคอนเทนต์ของมึงนี่ไงไปไปไปอวดรวยคนอื่นเขาอะมึงก็เลยไม่มีหลักฐานมึงก็ยังคิดจะฟ้องไอ้แค่มันอ่ะพวกมึงเพื่อนสองคนเนี่ยมึงยังคิดจะฟ้องมันอ่ะมึงบอกเนี่ยกูจะมอบอำนาจอันนี้นี่กูก็เลยคุยกันหลังบ้านกับพวกมึงนี่ไงอ่ะกูบอกว่ามันทำอะไรไม่ได้หรอกต่างประเทศอ่ะอ่ะมึงเอาคอนเทนต์กูนั่นแหละพอที่มึงออกเออเดี๋ยวกูจะออกมาปกป้องนะมึงก็เป็นคนคุยกันไหมหลังบ้านกับอีสางฟันน่ะเอออีนี่มึงก็รู้ว่า กฎหมายเป็นเป็นเยี่ยมเป็นยังไงกูก็ชมอ่ะตอนนั้นคนเรามันไม่กัดกันอ่ะมันก็พูดดีแหละเวลาดีกันน่ะเวลาพอมันเกลียดกันปั๊บมันยังไงมันก็ใส่ทั้งนั้นแหละอีดอกนะอีชาติหมาคนเขาจะโง่เหรอฟังแต่มึงนี่แหละอุ้ยตายละดิ้นอืมยอดตกค่ะหลากหลายแสนนะอีดอกอืมโกหกตอแหลเก่งนะ เอฟ ซี หูตาสว่างเขามาดูกูเนี่ยเห็นไหมไปดูช่องกูรู้กูแสดิไม่กี่ชั่วโมงนะเจ็ดแปดหมื่นแล้วไอสัตว์ป่านี้คลิปอื่นเนี่ยเป็นแสนละค่ะนะคะนะอีดอกอ่าพูดให้มันเอามันตรงๆหน่อยมีหลักฐานหน่อยนะคะอ่ากูอัดไปแล้วล่ะหลักฐานไม่เป็นไรหรอกใจเย็นๆอืมนะเอามาโพสด้วยนะ นะอย่าลืมล่ะอย่าลืมล่ะแกแล้วอย่าลืมนะฮะกะโหลกกะลามึงอีสัตว์หมาเออเอาหลักฐานมาห้อยด้วยมาโชว์ด้วยสลิปมึงอะไปหามาอย่ามาทวงหนี้บุญคุณอ่าถ้ามึงทำบุญกูจริงนะกูจะกูจะโอนให้คืนให้มึงเพราะกูเป็นคนนะฮะไม่ชอบอันนะขอทานอมของคนอื่นเขากดโกงเขาอ่ามาทำบุญอ่ะสิบบาทสิบยี่สิบยูโรเนี่ยโอ้ไอสัตว์เอามานั่งเขากูบอกว่าเอามาสิหลักฐานเอามานะไม่ใช่มานั่งคอนเทนต์กูก็ทำคอนเทนต์ได้อ่ะกูโกหก เอฟ ซี ก็ได้ปะเนี่ยกูว่าช่วยเหลือมึงเท่าไหร่มึงยังเนรคุณกูอ่ามึงอยากได้นะอยากได้นี่กูยังโกหกได้แต่กูไม่ใช่คนตอแหลไงอ่ากูเอาความจริงมาพูดอีสัตว์นะคะนี่แหละอีพวกป่วยโรคจิตไงฮะอ่าประสาทหลอนแต่ละวันไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับลุกขึ้นมาก็มานั่งเห่ามานั่งเอ่อนั่งด่าคนนั้นคนนี้อีสารเลวนะกูเล่านิทานให้ เอฟ ซี ฟังอ่ากูด่าสัตว์เดรัจฉานในสวนสัตว์คิงคองนะคะเออเจ็บใจอะไรอีดอกมึงก็ต้องยอมรับสิว่าสภาพจิตใจอ่ะและก็สภาพเนี่ยบูลลี่หน้ามึงเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันสภาพแบบเนี้ยอุ้ยเสียงหมาดีดกะโหลกอีสัตว์หมานะคะ สวยตายละมึงนะอีดอกเขาให้มาเป็นขี้ข้าล้างตีนดูดนิ้วโป้งตีนเขาไม่ได้มึงดูดคุยได้ซ้ำอ่ะเพราะปากมึงเน่าหีก็เน่าอีสัตว์ขายหีเล่ร่อนไงเออแม่งทั้งตระกูลมึงนั่นแหละอีสัตว์หมาโคตรพ่อโคตรแม่งไม่สั่งไม่สอนนะมึงมาด่ากูโคตรพ่อโคตรแม่นะกูด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรออ๋ออีควายมึงย้อนให้กูด่ามึงเหรอนะอีชาติหมาชาติชั่วนะจำเอาไว้อ่ะดิ้นละมึงนะดิ้นให้หนักๆอีชาติหมาอีกะลีชั้นต่ำ